นี่ถือไว้ตรงนี้ถือไว้ตรงนี้ใช่อย่างนี้เลยเห็นไหม
อยาก
ใช่เห็นไหม
จับตัวเล็กอะจับตัวเล็ก นี่อะไร
หอย
เภาต้องเบาๆครับเบา
สงสัยจะอิ่ม
ข้าวเย็นไม่ต้องกินแล้ว
เขายังไม่
นี่เอาไว้นะไปเฟิร์สบอกเอาไปแล้ว
เอา yellow color ไป พรุ่งนี้นาราเรียนเปียโนอดไป เลิกกี่โมง เรียน4 โมงเลิก5 โมง นั่นแหละเอาเลย
เดินเลยเดินโอ้แน่อันแน่ โอ้โห เยี่ยมเลย
ใช่
สวัสดีนะครับวันนี้ภูดิศ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยด้วย
มีเพื่อนใหม่แล้ว
ที่ระวัง ไอ้ตัวเล็ก
เพื่อนหนูนกแก้ว
งับทีเดียวคอขาดเลย
เพื่อนใหม่ภูดิศชื่ออะไรครับ
จับหัวก็ได้ ไปแล้ว
ชื่ออะไรครับ
ชื่อว่าอะไรอ่ะ
ชื่อว่าอะไรครับภูดิศ
เปาครับ
อ่างเปาครับ
อังเปา
อ่างเปาอ๋อ